สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทรดเดอร์เมืองเกินนะครับ ก็วันนี้เป็นวันพุธที่ 22 นะครับ กับการเทรดพอร์ตเต่าของผม โอเค เรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวผมดูกราฟซะก่อนนะครับ ยังไงเดี๋ยวได้ออเดอร์แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายไปด้วย เจอตรงนี้พอดีครับ ก็กราฟลงมาชนแนวรับแล้ว ผมก็กดเลย ไม่รอ reject นะครับ ตอนนี้เขาก็ปิดอยู่กลางแนวรับพอดี ซึ่งกราฟคู่นี้เขากำลังวิ่งเป็นกรอบ sideway อยู่นะครับ ก็มาลุ้นกัน ลุ้นลุ้นลุ้น โอเค ตรงนี้ผมเห็นรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นรูปแบบแซนด์วิชเขากำลังเป็นเทรนลงเดี๋ยว โอเค เนี่ยนะครับ ตรงนี้ ผมว่าเขาต้อง ลงมาต่อแน่นอนครับ เดี๋ยวแท่งถัดไปผมจะกดลงต่อนะครับ ก็เป็นรูปแบบแซนด์วิช โอเค โอเค ผมกดแหละ ผมไม่รอ คือจริงๆ ถ้าจะให้ปลอดภัยนะครับ เราต้องกดบริเวณใกล้ๆเส้น SMA นะครับ ก็ตรงนี้คือผมรีบไปครับ เดี๋ยวผมจะ แก้ไม้นะครับ อ้าว ดีเจลงมา โอ้ ภาวนาให้เขาลงแล้วกันครับ ก็ตรงนี้ จริงๆ ถ้าเรากดไปแล้วเราไม่ควรแก้นะ แพ้ก็คือต้องปล่อยแพ้ไป จะได้มีโอกาสแก้ตัว ลงไหมนอ จริงๆ ตรงนี้ก็มีแนวซ้อนนะครับ ไม่น่ากดเลยครับ โอ้ แพ้ไปโอเค เรามาดูกันครับว่าแพ้เพราะอะไรนะครับ มาดูกันครับว่าแพ้เพราะเหตุผลอะไร ครับเห็นว่าตรงเนี้ยศัตรูเขากราฟเขาทำ oversold แล้วนะครับ ก็เขามีโอกาสกลับตัวได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ค่อนข้างมั่นใจในเทคนิคเกินไปนะครับ ว่าเขาเป็นรูปแบบแซนด์วิชแล้วทีเนี้ยเขาจะลงต่อครับ ซึ่ง การกดออเดอร์ก็ ค่อนข้างได้ในจุดที่ราคาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยครับ ก็แพ้ไปครับ ก็ต้องยอมรับครับ จริงๆ ถ้าเรากดได้ตรงบริเวณเส้น SMA 5 เนี่ย เราก็พอจะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับ ก็แพ้ไปโอเค เดี๋ยวเรามาหาออเดอร์ถัดไปกันครับ คู่ UJ ถ้าปิดเป็นแดงกลืนกินตรงเนี้ยผมจะกดลงนะครับ เพราะว่าด้านบนจะมีเส้นกินอยู่ โอเค ทั้งสองคู่ครับ ตรงนี้ UJ TJ ผมจะกดลงครับ ตรงนี้ โอเค กดลงแล้ว โอเค คือเหตุผลที่ผมกดลงตรงนี้คือเป็นรูปแบบแดงกลืนกินนะครับ และตรงนี้จะเป็นคู่เงินที่เป็นของ JPY ทั้งคู่ครับ โอเค เรามาลุ้นกันว่าจะชนะไหม ก็ภาวนาให้ชนะแล้วกันครับ เมื่อกี้ก็แพ้ไป โอเค น่าจะ ชนะสวยๆ ดูอีกคู่ครับ โอเค นี่ครับ ก็สองคู่นี้น่าชนะครับ โอเค เรามาดูกันว่าผมเข้าออเดอร์เพราะอะไรนะครับ ครับออเดอร์แรกนะครับ ที่ผมกดลงเนี่ย ข้างบนตรงบริเวณเส้นสีฟ้าเนี่ยครับ มันจะมีเส้นกริดอยู่ครับ และซึ่งตรงเนี้ย กราฟเขาขึ้นไปเทรนละหลายครั้งละ เขาไม่ทะลุผ่าน เขาเกิดแดงกลืนกินกลับลงมาครับ แล้วทีเนี้ย ออเดอร์ที่ผมเข้าเนี่ย SMA 5 เขาตัดกันลงด้วยครับ ผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจครับ ก็ ตัดสินใจกดลงครับ ไม่ลังเลครับ ซึ่งมันจะมีอีกคู่หนึ่ง ที่เป็นออเดอร์คล้ายๆกันครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยครับ ออเดอร์นี้ครับ ก็จะเป็นรูปแบบเหมือนเมื่อกี้เลยครับ ขึ้นไป ชนแนวต้านแล้วก็เกิดแดงกลืนกินลงมา เส้น SMA ตัดมี reject ด้วย ผมก็ ตัดสินใจกดลงมาก็ win พร้อมกัน 2 คู่เงินนะครับ ซึ่งมันเป็นคู่ JPY เหมือนกัน มันก็จะมีรูปแบบกราฟที่ใกล้เคียงกันคล้ายๆกัน ผมก็เลยตัดสินใจซื้อทั้ง2คู่ลงครับ โอเค ก็ลองมาดูว่าจะได้อีกสัก ออเดอร์ไหม โอเคครับ นะครับ ผมกดขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมจะมาอธิบายหลังจบออเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะตีไว้ ก็คือเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยครับ ซึ่ง ราคาเขายกสูงขึ้นเรื่อยๆ ผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจครับ มาดูว่าออเดอร์นี้จะบินหรือเปล่า เป็นเทรนลงซะด้วยสิครับ โอ้โห วิ่ ขึ้นไปสิครับ ขึ้นไปครับ โอเค โอเค โอ้ สุดยอดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ผมกดขึ้นเพราะอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับ เกือบไปแล้วครับออเดอร์นี้ ก็มาดูกันว่าผมเข้าออเดอร์เพราะอะไร คือเหตุผลที่ผมเข้านะครับ ซึ่งออเดอร์นี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ จริงๆตรงเนี้ยเขาเป็นเทรนใหญ่ เขาเป็นเทรนลงมาอยู่ครับ แล้ว เหตุผลที่ผมตัดสินใจกดขึ้นเนี่ย มีแค่เหตุผลเดียวนะครับ ซึ่งเขา กราฟเขาลงมาชน แนวรับครับ แล้วทีนี้เขาเกิดเขียวกลืนกินขึ้นไป ทิ้งไส้ยาวซะด้วยผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเนี่ยออเดอร์เนี่ยเขาน่าจะเขียวขึ้นไปแต่ทีเนี้ย ด้วยเขาเป็นเทรนใหญ่เขาเป็นเทรนลง ก็จะมีแรงขายกดลงมา ซึ่งออเดอร์นี้ต้องบอกว่า มีความโชคดีด้วยนะครับ ซึ่งก็ชนะไปก็ถือว่าชนะครับ โอเค ก็ยังไงวันนี้ก็คง พอแค่นี้แหละสำหรับ การเทรดพอร์ตเต่าก็ หลุดวินัยมาไม้นึงก็เป็นไม้นี้ ก็จริงๆในการเทรดเราก็ควรมีวินัยควบคุมไว้ เราใช้อารมณ์มากเกินไป เดี๋ยวเราจะสูญเสีย โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิปถัดๆไปด้วยครับ ก็จะพยายามอัปเดตลง ครับผม ขอบคุณมากครับ